เออแค่จะอะไรแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้จะมีอะไรกัน
เอาไม่เป็นไรน้องไม่ต้องพูดมันมันไม่ต้องลง detail ลึกขนาดนั้นก็ได้ไม่อยากไปไป
ใช่คือหนูยังไม่เขาหาว่าหนูมีอะไรกันแล้วแต่หนูยังไม่ได้ถอดเสื้อถอดกางเกงของหนูเลยเขาหาว่าหนูเอาหรือเปล่าหนูก็บอกเปล่าไม่ได้เอาหนูก็สาบานว่าหนูไม่ได้เอา
เออ
ยังไม่เคยมีอะไรกันเขากลับไปบ้านเขาก็เช็คของหนูอะแต่เขาบอกเขาไม่เคยมีอะไรกับหนูเลย
เช็คของเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ถามเขาสิวันนั้นเขาเอาหนูกี่รอบ
โอ้มัน
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เขายังติดปัญหาเรื่องของกกนอยู่สรุปเนี่ยวันนั้นกกนมันเป็นของใคร
เออเป็นของ
ของเขาค่ะคือเขาก็แค่ถอดแต่หนูยังไม่ทันทำอะไรเลยเขามาก่อน
ของเขาของใครของ
เขาไปถ่ายรูปกันในรถทำไมเขาต้องถอดกางเกงด้วยเพราะอะไร
อันนั้นมันเป็นวันที่เกิดเหตุค่ะก่อนหน้านี้แค่ถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ่ายรูปแต่
อ๋อ
ที่เขาไปเจอยังไม่ทันทำอะไรจริงๆค่ะ
คือถ้าเขามาช้ากว่าก็
ก็แค่ข้างนอกแต่หนูไม่ได้มีอะไรสัมพันธ์กับเขา
เราไม่เคยมีสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้
ค่ะยัง
เคยมีไหม
ยืนยัน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เคยมี
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขายังไม่ได้ทำอะไร
อะไร
มันแล้วจะทำอะไรต่อไหม
แล้วจะทำอะไร
อ๋อแค่จะบวบเฉยๆ
แค่จะบวบเฉยๆ
เอา